สงกรานต์ สองพันยี่สิบสี่ ถ้าว่าอยากขึ้นพาไปบานเอ้าเอ้าดูใครตายกันเอาโอ้ โอ้ ว้า ไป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  โอ้ ปิ๊บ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 โอ้โหเข้าตากูเต็มเต็มโอ้โหเดี๋ยวนะ
ถอดห้อยเมียข่อยสมาเอาเทนอเมียเมียข่อยสมาเอาเทนอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Ongรี และตอนนี้ก็ถึงเทศกาลทุกคนรอยคอและรอคอยของช่องเรามากที่สุด สงกรานต์ สองพันยี่สิบสี่ สำหรับวันนี้นะครับอ่าผมมาป้าบ้าป้าบ้า และสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนไปตะลุยเล่นสงกรานต์ในกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ของเรานะครับผมและมาดูกันว่าเราจะพาทุกคนไปเล่นที่ไหนกันบ้างถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลย นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้ว
เย้
ไปลุยอุปกรณ์พร้อม
ถูกก็คือคนข้างหน้าเยอะมาก
คนข้างหน้าเยอะมาก
เอาคุณนะ
คุณนะ มาดูผู้ชายโดยเฉพาะ
จริงค่ะมาดูผู้ชาย
มาดูผู้ชายโดยเฉพาะงง
สภาพ
หนาวและน้ำแต่ละคนคือเย็นมากกูงง เอาง่ายนะปืนตอนเนี้ยไม่ได้ใช้อะไรเลย
สะกิดอย่างเดียว
คือปืนแบบ เหมือนจะแรงแต่ไม่แรง งง ไป โอ้ โห โอ้ย โอ้ยสะดุ้งหนาว โอ้ เป็นไงจ๊ะปืนที่ซื้อมา
ปืนสู้ใครไม่ได้เลย
เป็นอะไรอยากสะกิดสะกิดเป็นไงล่ะ
สะกิดเฉยๆ
เราสะกิดเขากระทืบ
กระทืบเรา ทุกคนคะ
อุ้ยแบบ คนเยอะแต่มันไม่แบบแน่แน่นเนาะมันเลยแบบเดินได้เรื่อยๆทุกคน
โลค่ะทุกคน
คือมันดีอ่ะทุกคนเลิศอ่ะ
เนี่ยสงกรานต์ที่แท้จริงเนี่ยพี่แล้วก็หนู
อ่ะ อ้า โอ้ยช้ำเกิน คือมันม้วนมันจอยเกินอ่ะคุณนะเออเออ ดูดิคุณนะแบบเลิศอ่ะ ใช่สวย นี่แหละนี่แหละ ไหนดูซิเซตุ้มเลงยัง
ยังยังสวยอยู่
โอ้นั่นอันนี้ล่ะกากเพชร
เท่แล้ว
กากเพชรอยู่ไหมกากเพชรอยู่ไหมยังอยู่เออเลิศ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  โอ้โหโอ้โห ยิงไม่สนคือยิงไม่สนใครเลย โดนดูแรงมาก โอ้ เลิศอ่ะ โอ้ โหสู ยิงไปก็ไม่โดนหรอกนะเนี่ยยิงไปก็ไม่โดน มันยิงไปแล้วมันไม่โดนอ่ะ เราคือผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัยตอนนี้ น้อยอ่ะปืนสู้ใครไม่ได้เลยอ่ะ
สู้ใครไม่ได้เลย
สนุกไหมสนุกไหม เลิศเนาะ
ที่แรกนะคะอันนี้ก็คือสีลม
สีลมเดี๋ยวดูที่สองว่าเราจะไปที่ไหน
เดี๋ยวดูไปที่ต่อไป
ใช่
เฮ้ยเอาไปที่ซ้ายที่ซ้าย
ชิดซ้ายชิดซ้ายอีนี่อยากโดนปะแป้งค่ะทุกคน ตอนนี้เราออกจาก
สีลมแล้ว
สีลมเรากำลังจะไปที่
สยาม
ซึ่งปืนเรามันสู้เราก็เลยได้ นิวกัน นิวกัน
สดสดสรุปก็คือ
ได้
ซื้อใหม่หมดเลย
ปืนใหม่ทุกคนอันนี้ใหม่อันนั้น
ทำไมอ่ะสำเพ็งอ่ะ
กำลังเติมน้ำ
สรุปเดี๋ยวนี้เจอน้องคนไหนมีปืนยื่นให้น้อง
ถูกเราจะบริจาคแล้วเพราะว่าเราสู้ใครไม่ได้เลยนะครับทุกคนซื้อใหม่เลยจบๆตอนนี้นะครับทุกคนเราเดินมา
อยู่ตรงสภากาชาดไทยค่ะ
ใช่แถวแถวจุฬานะทุกคนแป๊บนะ อยู่แถวแถวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่อยู่ข้างสภากาชาดไทยแล้วข้างสภากาชาดไทยก็คือสยามเราก็จะไปตรงนั้นนะ เพราะตอนนี้อุปกรณ์ของพวกเรา
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนี่
พร้อมมาก
มาเลยใครแหม่แล้วตอนแรกไปซื้อว่าขอแค่ว่า สัมผัสสัมผัสผู้ชายเป็นไงล่ะสัมผัสปุ๊บผู้ชายสาดมากูรู้ว่ากระทืบใส่กูเลยอ่ะไม่สัมผัสสักนิด
สกิด เออไม่แต่เขาแต่เขากระทืบกลับ
คือตอนแรกตั้งใจจะ
ตั้งใจแบบสะกิดนิดหน่อยเออเจอปืนพวกเขาไปฟรืด
สะกิดให้ผู้ชาย เจอปูดโอ้โหกูรู้ว่าปืนสงคราม
จบเลยค่ะท่านผู้ชม
ไม่ไหว
โอ้ยหล่อจัง
เราก็เลย ถอยใหม่เลยอ่ะ คือคนไทยมันจะเป็นแบบเนี้ยนึกออกไหม คือกำลังโฟกัสกับจุดจุดหนึ่งอยู่พอเห็นอะไรน่าสนใจกว่าจะหลุดโฟกัสไปเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
คือ คนไทยมันเป็นแบบเนี้ยนึกออกปะ
ไม่ไม่ไม่หลุดโฟกัสด้วย
จะ crazy มากเลยอ่ะ
เราเรียกว่าเราจะโฟกัสอย่างเดียว
โฟกัสอะไร
ผู้ชาย
<laughs> จบจบ นะโอ้ โอ้ แรกโอ้โห โห กูไม่น่าสู้เขาเลย เดี๋ยวเช็ดแว่นก่อนเช็ดเช็ดกล้องก่อน แรงมาก เหมือนเครื่องสูบน้ำกับรถถังสู้กันเมื่อกี้
โอ้ อย่านะ
นี่แหละครับคนเรากำลังจะถึง สยามแล้วโอ้ตื่นเต้นนี่ เดินมาประมาณ เฮ้ยกี่โลวะ
หลายสิบนาที
เราคือสยามเข้าตรงไหน อุ้ย
โอ้ย
สาดเลยน้องเพชรสาดเลยปิ๊บปิ๊บ นี่ นี่ ว้า แรงมาก ทำไมไม่มีปืนฉีดน้ำอ่ะ
ขอตั้งในอยสิ
ฉันก็ซื้อกันใหม่ฉันซื้อแล้วฉันก็ซื้อใหม่
จริงเหรอ
เอาดี
อีนี่โดนเพื่อนทิ้ง
โอ้น้ำเย็น
สีลมเกจีนคือที่สุด ใครโดนเพื่อนทิ้งทำไมโดนเพื่อนทิ้งอ่ะ
เขาเท
เขาเท อู้น่าสงสารเนาะแล้วฟงแล้วแฟนมีแล้วไม่เอามา มาวันวันนี้โสดหนึ่งวันเหรอ
ใช่โสดโสดหนึ่ง
โสดหนึ่งวันแล้วนี่โสดไหมเนี่ย
โสดตลอดทั้งวันโสดตั้งแต่เกิด
โสด โสดตั้งแต่เกิดไม่เคยมีใครเลยอ่ะ
อืมนอยอ่ะ
อ๋อโอ้น่าสงสารอ่ะ
มัน
กี้คือ นึกว่ามา ใช้ปืนใหญ่ยิงกูอะโคตรแรงแล้วแบบเย็นมาก คือปืนเขาใหญ่ไปไหนอ่ะเขาจะไปฆ่าคนเหรอหรือยังไง คิดว่ามาถึงปะถ้ายิงขึ้นไปบนสะพานลอย <laughs> ขอโทษนะ sorry ปุ่มปุ่มปุ่ม หมด หมดสยามแล้วนี่จ้า คน เราจะเข้าไปข้างตรงกลางเลยนะ โอ้โหแรงมากแรงมาก
มึงนะโอ้โห
ปั๊มปั๊ม โอ้โหแรงมาก ปิ๊บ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 โอ้โหเข้าตากูเต็มเต็มโอ้โหเดี๋ยวนะ มึงช่วยกูก่อน มาเราไปเติมเสบียงอาวุธมาแล้ว เราจะเข้าไปข้างในกันนะทุกคน เออเออ โอ้โห เป็นไงล่ะสัมผัสปุ๊บผู้ชายสาดมากูรู้ว่ากระทืบใส่กูเลยอ่ะไม่สัมผัสสักนิด โอ้โห แล้วไม่ยิงใส่เขาล่ะ นี่อู้น้ำเย็นใครอ่ะ มาสิมา โอ้ โอ้ ว้า เอาแล้วเขาจะเอาว่ะ โอ้ ปัง โอ้ โหเข้าหูเต็มเต็ม อุ้ยครับพี่เกาะกำบังอ่ะ
ตาเต็มเต็มเลย
โอ้โหเข้าตาเต็มเต็ม
เต็มเลย
นี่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  โอ้ โห โหโอ้ อ๋อ มันเย็นอ่ะ ตอนนี้นะครับทุกคนเรา ออกจากสนามเอ้ยสยามมาแล้วแล้วเราก็จะไปต่อกันที่ไหนโอ้โห โอ้โห โอ้โหแรงเกิน <laughs> ออกจากสยามมาแล้วแล้วเราจะไปต่อที่ สนามหลวงนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเรา คือเราจะไปสนามหลวงแต่เราก็คือจะแวะข้าวสารก่อน Let's go บู
เป่าตัวนาตัวนา
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ โอ้
เอาผัวไปเผา
เอาบัวไปเผาเอาบัวไปเผา มันกิ แต่เรามาสนใจลูก
บัดยามขอเสือเรา
อ่ะเต้าเอา
บัดยาม
เอา
ขอเสือเรา
นี่แหละนี่แหละ
เพิ่นรถเปล่าปวดมังปวดมือไปเผาว่าพวกไปเผา
ว้าว น่ากลัวมาก
ไปเผาพวกไปเผา
ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับบทเพลงที่ขอมานะครับใจตาฟ้ารอสักครู่นะครับสักครู่ครับ สนุกกันกับนางเอกสาว
ก็แล้วกันค่ะเสน่ห์พ่อบ้าน
โอ้
ได้พี่ยามาเป็นผู้ค้าของเรือได้มาเป็นพ่อบ้านที่คอยทำงานกันบ้าน น้องของเบาบางการงานทุกอย่างที่คงรอ ได้พี่ยามาเป็นผู้ค้าของเรือ
เมียข่อยสมาเอาแน่นอนเมียเมียข่อยสมาเอาแน่นอน อาจจะเอาบ่อยู่หากว่ามูกว่าผัว เมียเฮาเกิด เมียเฮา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 
ใจเย็นใจเย็น โอ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปเอ๊ะโอ้
วันนี้ยายและแกเรา ผมยาวสี
ขาวเก่าจัง
ไม่รู้ทำไมนางอภัยคุย
เอาใจ เป็นอาชีพตั้งแต่หาดูตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ วันละแรงและแก้ว
สะใจถ้าจะลุกออกไป พัทยาพัน
ไป เอ้า
วันนี้ยายและแกเรา ผมยาวสีขาวเก่าจัง
นี่แหละ
หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารัก ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เฮ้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 ไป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 
เอิญนะเด้อเอิญอายนะเด้อ
มันลงมันดูมันเก็บระบบระบมหรือไทยมันอ่อนระทวยในทั้งใจเราผู้เศร้าเขาสู่เขาเรื่องของ เฮ็ดกันโลด
เราก็อยากขึ้นพาไปบ้าน
เอ้าเอ้าไปใจไปเอา โอ้ สวัสดี ขึ้นวันไอเดโด โอ้โอ้โอ้ เคยก่อนเศร้าก่อนแล้ว เฮ้ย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 
แท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะแกโคตรเฮละแกเทสูแล้วมาละฉันมองสะดุดแกโคตรเฮละแกเทสูแล้วมาละฉันมองไม่อยู่แกเทจริงนะ
ตอนนี้เรากำลังจะถึงสนามหลวงแล้วใช่ไหมทุกคนนู่นนี่สนามหลวงเราเดินมาจากข้าวสาร
แล้วเราเจอ
ปึ้ง
ทำเป็นแป๊บนึงแล้ว
โอ้ ถึงสนามหลวงแล้วนี่ทุกคน นี่เราถึงแล้วทุกคน
พอ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
โอ้ยก่อนสิริคือพลาด
ที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ขอเสียงกรี๊ดให้กับผู้ใหญ่ใจดีด้วย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
สุดยอดมากเลย
เออ
ไม่ใช่แนวกูอ่ะมึง
ไม่ใช่แนวไม่ใช่แนว เออเออ
ไม่ใช่แนวไม่ใช่แนวมึง
อายคนอ่ะ โอฮะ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 โอตื่นตื่นตื่น สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Ong-ree พาเลาะต้องขอตัวลาไปก่อน ในวันสงกรานต์นี้ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร